ถามนิดนึงครับเด้อ
ที่บ้าน
มาจากบ้านใดเนาะครับ
หลวงเนาะ
บ้านโนนสุขสันต์
โนนสุขสันต์ ตำบลหยังเนาะครับ
ตำบล
ตำบล
ตำบลเมืองเดช
ตำบลเมืองเดช โนนสุขสันต์นี่ บ้านกลาง
นะครับ
อ๋อ
เจริญไปได้
คุณพ่อสัญญานะครับ
อ๋อ
ติดตามเบิ่งดูนะครับ
อ๋อ ทั้งนี้บ่ครับ
ครั้งแรกเนาะ
โนนสุขสันต์
คูโบต้าก็ได้
อ๋อ
เขาทางวัดโนนสุขสันต์ก็ได้
อ๋อ บ่ครับ
เขาทางวัดประมงก็ได้
เขาทางวัดประมงก็ได้เนาะครับเนาะ
ติดกันได้เจริญติดกับประมง
อ๋อ ครับ มื้อนี้ได้ปลูกข้าวโพดนำบ่ครับ
ข้าวโพด ปีที่ 600
ปีที่ 600 เนาะครับเนาะ
แต่ว่าสนใจก็เลยอยากมาเบิ่งขั้นตอนว่า การบำรุงจังได๋ ผมบ่เคยเฮ็ด
อ๋อ กำลังเริ่มเฮ็ดเทื่อแรกบ่ครับ
ก็สิมาอยู่นี่ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งปีแรก
อ๋อ
ที่ 200 นะครับ
ตอนแรกว่าสิเอาของ
ก็เลยจะเป็นดิน
แปซิฟิก 789 ก็เลยมาบอกกับน้องชายที่อยู่โคราชนี่เนาะ
อ๋อ
แนะนำว่าตัวนี้ได้ผลดีเอา
ครับ ก็เลยลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ท่วมหัวเลยนะครับ
บ่มีความรู้ว่าระยะ
ดูแลดีแฮง
ช่วงใดให้ปุ๋ยจังได๋ ขั้นตอนจังได๋ บ่มีความรู้ตรงนี้
อ๋อ ครับ
มีแต่เอาผู้อื่นมาแล้วก็เป็นครูก่อน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอยากมาฟังว่าขั้นตอนประสบความสำเร็จแล้วว่าเขาเฮ็ดจังได๋
ครับ ตอนนี้เห็นว่าเอาไปปลูกแล้วแม่นบ่ครับ
ปลูกแล้วครับ
อ๋อ ขึ้นสูงเมื่อไหร่แล้วครับ
ประมาณคืบกว่า
คืบกว่าแล้วเนาะครับเนาะ
10 กว่ามื้อ
โอ้ 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ ใส่น้ำหยังครับ น้ำหยด
ใส่น้ำหยด ก็มีน้ำสปริงเกอร์ก็มี